นี่ในในในมุมของผมนะ ไม่ไม่ใช่บอกว่ามูช้าง confirm ไม่ใช่ นี่ในความคิดของผมเท่านั้น
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable.
ตกชั้นจากโปรลีกเหรอ
โอ้เกมนี้สุดจริง
ปลดล็อกจนได้ครับอินเทนครับ
ถูกต้องครับแล้วโอ้ทำสวยมาก
อ้าวยากว่ะ
ๆ ไม่ว่าจะการยิงระยะไกลน็อกใส่เอเจนซี่เอ็กทำลายจังหวะ
พี่มิ
อืม
หรือการ move
เอาง่ายมิด
แต่ละครั้งมันเฉียบขาด
ลำพูนเพอร์เพมูด
และพื้นที่ตรงนั้นมันแพงมาก ๆ ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
ใช่ครับใช่
ไม่ว่าจะเป็นการมันนวลของชาร์เปอร์แคเดมี่เพอร์ยออาร์
มิดลำพูนเพอร์มูดอ่ะถ้าเกิดตกชัวร์ๆนะที่พี่มองว่าตกน่าตกชัวร์ๆน่าจะเป็นสี่สิบเจ็ด
เอฟ ดับเบิลยู และสุดท้ายพื้นที่ตรงนั้นเป็นของ Inten Esports และ
พี่ให้ไปเลยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
มันสำคัญ
ปิดแชมป์ไปได้
ถูกต้องครับโหนี่เลยครับความสนุกของแชมเปี้ยนชิพครับ
ฟอร์มการเล่นแล้ว character ในการเล่นหรือว่า
ลุ้น
ครับ
ไปแล้วทั้งหมด
มาตรฐาน
สิบเจ็ด เกม
หลาย ๆ อย่างมันตอบ
ใช่
แชมป์
เนื้อออกปะสี่สิบเจ็ดเนี่ยตกแน่ๆ
ทั้งหมด สิบเอ็ดทีม โอ้โห
อืม
ฟูเซน
เยอะจัดครับ
อย่างฟูเซน
และ ยังไงตอนนี้เราต้องไปพักกันสักครู่และกลับมาต่อในอีรันเกลอีกหนึ่งเกมนะ
กลับมาเล่นดี ลำพูน
โอ้ยังไงไปพักกันก่อนเลยครับ
ครับ
ลำพูน มิดเพอร์มูดฟูเซนจะต้องมีมีแค่ประมาณหนึ่งทีมที่ไม่ตกในในสี่ทีมนะที่ผมบอกอะ่ะมีหนึ่งทีมที่ไม่ตก กาเบตอะเสียดาย ซีซั่นที่แล้วเอ่อวีที่แล้วเล่นดีใช่ป่ะ ก็คือถ้าเกิดเกมสุดท้ายนั้นอ่ะเขาเป็นแชมป์เขาจบอันดับที่สี่เขาการันตีไม่ตกชั้นเลย แต่เขาทำไม่ได้ เขาตอนนี้เขาก็มีการเขาก็มีโอกาสที่จะตกชั้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ปะ ผมก็มองว่าห้าสิบห้าสิบเลยนะกาเบตอ่ะ คือถ้าเกิดในสี่ทีมที่ผมบอกว่า อาจจะมีหนึ่งทีมไม่ผมคิดว่าหนึ่งทีมนั้นอ่ะจะไม่ตกชั้น ก็คือทีมที่ตกชั้นแทนอ่ะ ก็อาจจะเป็นกาเบต หรือชัยวัฒน์ นึกออกปะ ถ้าเกิดในสี่ทีมเนี้ยลำพูนเพอร์เพลมูดมิดสามทีมนี้มีไก่และมีเงินรางวัลของรอบนี้ละสามทีมเนี้ยทำผลงานดีใน week สามนะ ผมบอกเลยว่ากาเบตกับชัยวัฒน์เนี่ยตกรอบแทนนะ แต่สามทีมเนี้ยยังไงก็มีทีมหนึ่งตกรอบร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ในในในมุมของผมนะ ไม่ไม่ใช่บอกว่ามูช้าง confirm ไม่ใช่นี่ในความคิดของผมเท่านั้น ภาพออกไหม อ่าทีมลุ้นตกชั้นขอสองไก่หนีโซนใช่ถ้าไม่อยากให้มิดตกชั้นนะผมบอกเลยว่าสามไก่อาจจะการันตีไม่ตกชั้นเพราะว่าสามไก่แต่ในในใน week อะมันได้เงินประมาณห้าถึงแปดพันเลยไง อันนั้นนะการันตีอาจจะไม่ตกชั้นนึกออกปะ <coughs> อ่าในมุมของตกชั้นน่ะ ผ่านไปแล้ว เราไปดู ในมุมของทีมที่ลุ้นตั๋วดีกว่าสั่นคลอนแค่ไหนทีมลุ้นตั๋วก็มันเว้ยอ่ะ ให้ดูกันเต็มๆเลยอ่ะ เห็นป่าวว่าเห็นไหม ถ้าโซนเอาตกเอาตกชั้นก่อนนะ ตกชั้นจะมีโซนตกชั้นเอ่อโซนที่แบบเสี่ยงใช่ไหม นี่นี่ อ่ะตอนเนี้ยสองทีมเนี้ยได้หนึ่งไก่ ได้หนึ่งไก่ของวีคนี้นึกออกปะ อันนี้ยังไม่มี อันเนี้ยผมมองว่า ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกัน อันเนี้ย การันผมมองว่าการันตีพอสมควรถ้าสิบสองเกมมาสามไก่ โคตรสุด แต่เราก็ประมาทไม่ได้เอาเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนเอาถ้าเกิดเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะก็คือยังไม่ยังยังมีสิทธิ์ยังยังยัง ยังไม่ตกชั้นตอนเนี้ยยังมีสิทธิ์ที่จะ
Microphone activated. Microphone activated.
สิบสองเกมสิบสองเกม ได้มาสักสามไก่หรือสองไก่อะก็ไม่ตกแล้ว สี่สิบเจ็ดอะนึกออกปะเพราะว่าดูดิเงินรางวัลมันเท่ากันหมดอะตอนนี้นึกออกปะก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ผมพูดเลยนะว่า หนึ่งสอง สามสามทีมเนี้ยจะต้องมีหนึ่งทีมที่ตกชั้นแน่นอน ผมพูดได้เลยกล้าพูด ตอนเนี้ยเมจิกมาดีอ่ะมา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 โอเคอยู่เนึกออกปะ ชัยวัฒน์มีเงินห้าพัน ถ้าชัยวัฒน์ไม่มีเงินรางวัลในวีคนี้อ่ะ ไม่มีไก่ในวีคนี้กับกาเบตอ่ะสองทีมเนี้ย จะเป็นทีมที่ โดนกดดันแหละเข้าใจความหมายพี่ปะ อ่าสมมุติว่าพูดพูดสมมุตินะสมมุติเฉยๆนะ สมมุติว่าลำพูน จบวีคสาม ลำพูนจบจบวีคสามที่ เฮ้ยตารางเงินรางวัลอันไหนวะลืม อันนี้คือที่สามอันนี้คือที่สองอันนี้คือที่หนึ่ง อันอันนี้คือที่สี่ อันนี้คือที่ห้า อันนี้คือที่หก อันนี้คือที่เจ็ด อันนี้คือที่แปดโอเค เงินรางวัลนะ เอาเอาเอาอย่างนี้ ถ้าลำพูน กับมิด ได้ได้อีกคนละหนึ่งไก่ เป็นสองไก่ใช่ไหม มันจะอยู่โซนประมาณที่ ที่ห้ากับที่หก ก็ได้คนละหกพัน อ่า เอาเอาเอาความเป็นไปได้ก่อนก็คือ เอาความเป็นไปได้ก่อนก็คือ ตรงเนี้ยหกพัน มิดฟอร์ม มิดได้ห้าพัน นึกออกปะ เพิ่มผู้มุดไม่ได้ ศูนย์ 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 กาเบต กาเบตได้ ได้แค่อันดับแปดอ่ะก็คือการันตี ก็คือขอแค่ week เนี้ยกาเบตมีเงินรางวัลอ่ะ กาเบตนี่หายใจแบบโล่งแล้วนะ นึกออกปะทีมที่โล่งที่โล่งอกไปอีกหนึ่งทีมอ่ะผมว่าทีมนี้เมจิก นึกออกปะ พอเงินรางวัลเท่ากันแล้วสมมุติสมมุตินะสมมุติอ่าสองทีมนี้ เงินรางวัลเท่ากันแล้วกาเบตเสือกแม่งไม่ได้ไม่ได้ไก่เลยวะไม่ได้เงินรางวัลไม่ได้เงินรางวัล มิดก็ต้องไปลุ้นแหละ มิดต้องไปลุ้นกับกาเบตเอ้ยมิดต้องไปลุ้นกับชัยวัฒน์ ว่าจำนวนคิวอะใครมากกว่าหรือจำนวนไก่ของสามวีกอะใครมากกว่ากันเอาง่ายๆนะ สำหรับพี่นะ วีคเนี้ยพี่มองว่า หกพัน เนี่ยยังไม่ชัวร์ด้วยซ้ำ หกพัน น่ะยังไม่รอดชัวร์ด้วยซ้ำเพราะอะไรรู้ป่ะในกรณีที่พี่บอกว่า หกพัน รอดชัวร์เพราะว่า กาเบตกับชัยวัฒน์ไม่ได้เงินรางวัลวีคนี้ นึกออกไหม เข้าใจความหมายป่ะ ถ้ารอดชัวร์ๆจริงๆสำหรับพี่เลยนะ คือ แปดพัน เว้ย คือ แปดพัน คืออันดับสี่อ่ะไอ้เหี้ย อันดับสี่อ่ะ อันดับห้าได้ หกพัน นี่คือยัง ยังหนาวๆเลยมันคิดนึกนึกออกปะ ในกรณีที่ หกพัน รอดชัวร์คือกาเบตกับ ชัยวัฒน์ ไม่ได้เงินรางวัลวีคนี้เลย แล้ว ถึงจะรอดสองทีมนะ เข้าใจความหมายพี่ปะถึงจะรอดสองทีมนะ อ่ะอีกอันนึงในกรณีที่ ห้าพัน กับ สี่พัน ล่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่พวกนี้ต้องไม่ได้เงินรางวัลเลย ต้องพวกนี้ต้องไม่ได้เงินรางวัลเลย ถ้า ห้าพัน กับ สี่พัน รู้ป่ะมันเกิดกันมันมันเกิดมันเกิดอะไรรู้ป่ะ มันก็เหมือนเดิมชัยวัฒน์กับกาเบต ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แต่ถามว่า สี่พัน ได้ไหม เนี่ยได้อ่ะสมมุติว่า มีมีเงินรางวัลเท่ากับว่าสองทีมเนี้ย ก็ลุ้นก็ลุ้นกันแล้วล่ะว่าจะตกชั้นหรือเปล่าทั้งคู่หรือเปล่า มันยากจัดเลยคือคือมึงจะบอกว่าเอ้ยการันเท่านี้ถึงจะการันตีนะมึงก็ต้องลุ้นทีมที่ ทีมที่มีเงินรางวัลอะ ไม่ได้เงินรางวัลรอบนี้ด้วย อ่าสมมุติมิดลำพูน ลำพูนกับมิดสบายตัวแล้วอยู่อันดับที่ วิกนี้อยู่อันดับที่สามที่สี่ นึกออกปะได้คนละสองไก่ สามไก่สองไก่นึกออกปะ เหตุที่จะเกิดเกิดอะไรปะจะเกิดการตัด หาลาย move ตัด กาเบตกับชัยวัฒน์หรืออาจจะลงเมืองทับกันเลยก็ได้ เข้าใจความหมายปะ นี่สิ่งที่อาจจะเกิด ก็เหมือนกัน เรามาดูหัวตารางกันบ้าง เก้าพัน ใช่ไหม ถ้าได้ที่หนึ่งของวีคนี้เป็น เป็นอะไร สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพัน แล้ว แล้วรู้เปล่าว่า เอ็ม เอส ซี อ่ะ จะต้องได้เงินเท่าไหร่ เอ็ม เอส ซี จะต้องได้ที่ สาม ตอนเนี้ยถ้า เอ็ม เอส ซี จะต้องได้ที่สามถึงจะได้ตั๋วไปที่สาม เพราะบวกหนึ่งหมื่น เอ็ม เอฟ ซี โคตรเหนื่อย ตอนเนี้ยเหนื่อยจริง เพราะฟอร์ม เอ เอ มันมาไง ส่วนในกรณีที่ชาร์เปอร์จะไม่ได้ไปนะ คืออะไรปะ เอ็ม เอส ซี ได้ที่สองเว้ย week เนี้ย แต่ที่หนึ่งอ่ะ หนึ่ง หนึ่งถึงสามอ่ะ ผมมองว่า เอ เอ มันจองแล้วหนึ่งอันดับอ่ะ นึกออกปะ คือ มันจองแล้วหนึ่งอันดับ แล้ว เอ จี จะ จะพลิกมา คือ เอ จี ต้องได้ที่หนึ่งหรือ เอ็ม เอส ซี ต้องได้ที่สองของ week เนี้ย คือชาร์เปอร์ถึงจะไม่ได้ไปเว้ย มัน มันโอกาสมันยากมากสำหรับชาร์เปอร์อ่ะ ขอแค่ชาร์เปอร์ได้เงิน สามพัน อ่ะ ได้ที่แปดของ ของ week เนี้ย ก็คือจบแล้วอ่ะ ชาร์เปอร์อ่ะ นึกออกปะ มันก็มาลุ้นกันแค่อันดับสามแล้วผมมองว่าตอนนี้มันลุ้นแค่อันดับสามแล้วเว้ย ว่าใครจะได้ไป แต่คนที่จะได้ไปอ่ะ นี่ เนี่ยสองทีมเนี้ย ที่ต้องมาลุ้นกันนึกออกปะ อ่ะ เอ็ม เอส ซี สรุปแล้วได้แค่ สามพัน ได้แค่ สามพัน บวกบวก สามพัน อ่ะ บวก สามพัน แล้วแม่ง เอ จี แม่งเสือกมา ได้ที่สาม บวกหมื่นหนึ่ง ไอ้ที่สองหมื่น ก็ไม่ได้อยู่ดีนึกออกปะ ไอ้เหี้ยบวกสามหมื่นเลยบวกสามพันไอ้ช้าง เออบวกสามพัน มันก็ไม่ได้อยู่ดีคือสามทีมเนี้ยผมพูดเลยนะ สามทีมนี้นะเอาแค่สามทีมเนี้ย จะมีแค่ทีมเดียวไว้ที่ได้ไป แล้วพอเนี้ยผมมองว่าสามสามเอว่ะ เฮลโลขอบคุณน้องนัทด้วยครับสำหรับการกด subscribe นะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมครับ เออ ได้ห้าไก่อ่ะ คือ เอ็ม เอส ซี เอ็ม เอส ซี ก็ต้องได้แบบ ที่สองอ่ะไอ้ที่สามที่สามอ่ะ ของ week เนี้ย แล้วถ้าเกิดคิดดูว่าถ้าเกิดสามสามทีมนี้มันเบียดกันนะ เบียดเอาอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งสองสามคิดสภาพนะ เบียดกันอันดับหนึ่งสองสามโอ้โห คนที่บรรลัยคือพวกนี้ดิ ตกชั้นนะเหนื่อยชิบหายเลยนะ บุรีรัมย์ไม่มีโอกาสแล้วครับ ผมมองว่าไม่มีโอกาส โอกาสยากมากบุรีรัมย์อ่ะตอนเนี้ย มีแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอ่ะ อันนี้ในมุมผมผมผมไม่ได้อ่านแชทเลยนะ ผมวิเคราะห์แบบไม่ได้อ่านแชทเลยนะ ผมขอวิเคราะห์แบบว่าไม่ได้อ่านแชทก่อนนะ ให้มันออกจากหัวผมมาก่อนไง ผมค่อยได้อ่าน